สวัสดีครับพี่น้องบอมปลายสุขุทุกคนนะพี่น้องครับ พี่น้องครับนี่ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งครับพี่น้องครับ เลิกงานแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วนะครับ นะครับ โอ้พี่วชี พี่วชีทำไร ยังแวะสวนแป๊บหนึ่งพี่น้อง พี่วชี พี่วชีทำอะไร พี่วชีทำอะไรเนี่ย อะ อ๋อถอนหญ้าเหรอ พี่วชีไม่ได้ปลูกอะไรเหรอ พี่วชีไม่ได้ปลูกอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ปวดแล้ว
เนาะ อ๋อ ทำไมเห็นพี่วสีเงียบๆคุณยายคุณยายเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สวัสดี
นะ ไม่เห็นคุณยายออกมาเลย
อืม มุ่งมาไปโรงพยาบาล
คุณยายเป็นอะไรอะ
ไปตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพอ๋อแล้วคุณยายแข็งแรงไหม
แข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่เหรอ แต่พี่วสีเป็นไงบ้างแข็งแรงไหม
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
อืม
อ๋อแล้วนั่นอะไรพี่วสีนะ
อืม
ที่มันขึ้นนะคืออะไร
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่
อันนี้กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเหรอ
อ่า
กระเจี๊ยบมันเป็นลูกยังไงพี่วสี
ลูกแดง
ลูกแดงๆนั่นเหรอที่ที่มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อ่า
อ๋อ ไม่เห็นพี่วสีนานมันจะเดินมาคุยเล่นก็
ไม่ได้ไม่ได้มานานแล้ว
อ่า
ก็มา เมื่อวันก่อน
พี่วสีไปไหนบ้างเนี่ย
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
ไม่ได้
อยู่บ้านใช่ไหม
อืม
อ๋อ พี่วสีรู้สึกเหงาๆไหม
อืม
ไม่เหงาเลยเหรอ โอ้ไม่คิดถึงพี่โนนาเหรอ ไม่คิดถึงน้านนท์เหรอ
เออ ทำงานเป็นไงบ้างแม่หนู
ฮะ
แม่หนูทำงานเป็นไงบ้าง
แม่นานนท์ใช่ไหมก็โอเคนะทำงานก็โอเค โอเคแล้ว
โอเคโอเคก็ดีแล้ว
อ่า อันนี้พี่พี่วสีนี่ปลูกใช่ไหมเนี่ยพี่วสี
อ่ะ
พี่วสีปลูกใช่ไหมเนี่ย
มาลอยมาลอยเมฆ
หรือว่าพี่ อ๋อพี่วสี
เอาเมฆมาลอยไว้
อ๋อโรยโรยเฉยใช่ไหม อ๋อ
เอาเมฆมาลอยไว้ขึ้นมาแล้วก็ได้กิน
อ๋อพี่วสีไปเก็บชะอมแล้วเหรอ
เก็บไปแล้ว
วันนั้นเห็นเก็บชะอมเยอะมากเลย
อืมเก็บไปแล้ว
อ๋อ พี่พี่วสีเอาไปทำอะไรกินพี่
นะ
พี่เอาไปทำอะไรกิน
อันนี้เหรอ
อ่าชะอมมาพี่พี่เอาไปทอดใส่ไข่เหรอ
เออ แต่นะพี่นะพี่กะปิ
อ๋อ แต่พริกกะปิอร่อยไหมพี่
ถ้าอะไรอยู่
อร่อยอยู่อ่ะ
คนนี้ตั้งแต่ให้คุณยาย
อ๋อคุณยายก็กินใช่ไหม
กิน
อ๋อ
คุณยายกินได้
ผมมองคุณยายอยู่ทำไมคุณยายไม่ออกมาเลย
มันไม่ออกมาช่วงนี้มันไม่ออกมามันมันไม่ค่อยสบาย
อืม แกไม่ค่อยสบายใช่ไหม
มันอะไรอ่ะ
คุณยายเหนื่อย
ไอ้เพลเหรอ เออ
อ่าพี่วซีอ๋อผมว่าจะถามพี่วซีพี่วซีอะไรนะพี่วซีเห็นข่าวไหม
ฮะ
ที่ว่าเขมรสู้กันนะ
อ่า
เห็นปะ
วันนี้ดูทักวัน
แล้วอ๋อดูทางบ้านเหรอ แล้วพี่วซีบ้านพี่วซีเป็นไงบ้าง โดนไหมหรือว่าใกล้กันปะ
ก็ ไม่ใกล้กัน
ไม่ใกล้กันใช่ไหม อ๋อ
ฝ่าที่จะดีซัมโอนอ่ะเมืองกาฝ่าฝั่งนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ กัมพูชา
อ๋อไม่ใช่กัมพูชาของของพี่จะเป็นอีก เขาเรียกอะไรนะกะเหรี่ยงเหรอปะ
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
คนละฝั่งใช่ไหม
คนละฝั่ง
แต่ว่าไม่โดนใช่ไหม
ไม่รู้
อืมน่าสงสารมากเลยพี่น่าสงสารไอ้เด็กอ่ะเด็กที่แบบว่าคุณยายอุ้มได้ดูไหม
อืม
คุณยายอุ้มในรถนะนะโอ้โหเนาะ
เห็น
ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเนาะ
อืม
น่าสงสารมากเลย เขมรนี่โหดร้ายเนาะ
อืม
โหดมากเลยเขมรเนาะ
พอกับไอ้มออะไรแหละ
ฮะ
พอกับไม่อะไรแล้ว
เออทะเลาะกันรู้ไหมว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไร
ไม่รู้
อ๋อ แต่แต่ตามข่าวนะดูข่าวน่าจะเป็นเพราะอะไรปราสาทอะไรนี่แหละพี่พี่ได้ดูไหมอ่ะ พี่ว่า
แต่ ดูบาตองน่ะบางทีอ่ะ
อ๋อ
บางทีก็ไม่ดู
อืมแต่พี่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรใช่ไหม
อืม
อ๋อแต่แต่ตามที่ดูข่าวนะเห็นเรื่องปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทอะไรไม่รู้น่ะ มันมีสองอะไรสอง เขตแดนน่ะพี่ นั่นแหละเรื่องนั้นแหละ
ไงอะไรกันนักขนาด
อืม ทหารไทยก็โดนขาขาดไปใช่ไหมล่ะ
อืม
เห็นป่ะ ขาขาดไปอ่ะ
สามคนมันลบสองคน อีกคนหนึ่งขาขาเออ
เออคนหนึ่งขาขาดเลย
นี่ไงพี่ไม่เต็มเลย
เออแล้ววันนี้พี่ไม่ปลูกอ่ะ
อืม
น้ำเต้าไม่ได้ปลูกอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวก็โตขึ้นมานั่งต้น เดี๋ยวปลูกเยอะกี่ไม่ทันเดี๋ยวก็เสียอีก
อ๋อก็พี่วิซีไม่ให้ผมกินด้วยเนี่ย พี่วิซีไม่ให้ผมกินด้วยเนี่ยมันจะได้ทัน
ถ้าถ้า นู่นต้นนู้นอ่ะมันมันโตใหญ่ขึ้นแล้วถ้าออกลูกออกดอกก็มันมันเด็กกินได้
อ๋อ อ๋อหยอกหยอกหยอกผมไม่มีเวลากินเลย ผมไม่มีเวลาเก็บเลย
เฮ เฮกินแต่ข้าวเหนียวน่ะ
อ่า
คือกินแต่ข้าวเหนียว
อ่าผมหยอกเฉยๆผมก็มานั่งเล่นตรงนี้พี่วิซี
อืม
ผมมานั่งเล่นตนเลย ผมนั่นเป็นคนมานั่งเล่นผมมาอัดคลิปเล่น
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไง
ก็ผมมานั่งเล่นไง
เอา
อ่าผมมัน
นั่งเลยได้
ผมมานั่ง
อากาศดีตอนเย็นอย่างเงี้ย
อ่านั่นแหละผมมานั่งเล่นนี่ทุกคนผมมานั่งเล่นตรงนี้นะ ผมมานั่งเล่นนะคืออากาศมันดีบรรยากาศดีนะครับ ก็เลยมานั่งเล่นช่วงเย็นๆตอนเย็นๆนะครับ ก็ มาคุยเล่นกับพี่วสีพี่ข้างบ้าน มาถาม เพราะว่านานแล้วไม่ได้คุย อะไรเขาอะไร อะไรครับเป็นเขาเป็นอะไร
สติแตก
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 ไม่รู้เขาเป็นอะไร
นะ
ไม่รู้เขาเป็นอะไร เขาเขาเขา
เป็นไปอย่างนั้นแหละ
เขาเขาไม่ค่อยคุยกับผมนะ
ไม่ชอบมั้ง
ผมก็ไม่ชอบด้วยแหละ
แบบเปรี้ยวเหรอ ไม่เอาอ่ะ
ใช่ พี่วสีนะเนี่ยพี่
อ้วนเต็มรถ
<laughs> อ้วนเต็มรถเขาบอกเขาอ้วนเต็มรถเขาเขาไม่กล้าเข้ากล้องเขาบอกเขาอ้วนเต็มรถครับ
เต็มรถ
<laughs> ดูด้วย พี่ข้างบ้านพี่เขาน่ารักมากเลย คุยกัน ข้างบ้านมีอะไรก็แบ่งกันกินนะครับ ซึ่งพี่เขาเป็น พี่เขาเป็นอ่าเป็นกะเหรี่ยงครับเป็นกะเหรี่ยงนี่แหละถามว่าพี่เขาเป็นไงบ้าง ที่เขมร โจมตีไทยนะครับเป็นไงบ้างพี่เขาบ้านพี่เขาโดนไหมพี่บอกเขาไม่โดนนะ ครับ โอเคครับทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ